สวัสดีครับ ArmyReview คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวห้องนะครับที่ Wichita นะครับเมืองแคนซัสนะครับซึ่งเราได้จองห้องนี้ไว้นะครับก็เป็น4วัน3คืนนะครับวันนี้ก็เช็คอินตั้งแต่บ่าย3นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมห้องกันนะครับว่าห้องในราคา 50 เหรียญต่อคืนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงในอเมริกานะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ตั้งแต่ประตูทางเข้าก่อนนะครับซึ่งห้องค่อนข้างมืดนะเพราะว่า มันไม่มีไฟ มาบนเพดานนะครับก็จะเป็นลักษณะแค่โคมไฟอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมห้องกันนะครับ นี่ครับเป็นประตูทางเข้านะครับเมื่อเราเข้ามาถึงนะครับบริเวณด้านซ้ายก็จะเป็น โซฟาตัวใหญ่นะครับแล้วก็มี กระจกให้บานใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีโคมไฟนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตู้สำหรับแขวนเสื้อผ้านะครับ ในนี้ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกคือมีเตารีดให้นะครับ มี ที่รองเตารีดแล้วก็มีเตารีดให้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะครับก็จะเห็นทั้งตัวเลยอันนี้ก็จะเป็นกระจกที่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับ ที่เรามาเข้าดูบริเวณห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำนี้ถือว่ากว้างใหญ่มากนะครับใหญ่เลยทีเดียว ก็จะมีชักโครกนะครับ มีไดร์เป่าผม มีซิงค์นะครับแล้วก็มีสบู่ ครับแล้วก็มีผ้าขนหนูให้ครับ ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับห้องค่อนข้างโอเคนะครับ ก็มีแชมพู ทั่วไปนะครับมีสบู่นะครับ ตัว shower เองก็โอเคนะครับถือว่ากว้างขวางแล้วก็มี ม่านนะครับสำหรับกัน น้ำกระเด็นนะครับ ต่อมานะครับถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นตัวสำคัญก็จะเป็นห้องนอนของเรานี่เองนะครับ ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะให้ดูภาพรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของเราจองมาคืนนี้นะครับก็จะเป็น เตียง king size นะครับ ก็มีเตียงขนาดใหญ่นะครับ มีโคมไฟ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น หน้าต่างนะครับก็เป็นวิว สวยทีเดียวนะครับก็เป็นตัวเมืองวิชิต้านะครับ นะครับตัวนี้เป็นระบบฮีเตอร์นะครับ ก็ถือว่า ไม่เก่านะถือว่าใหม่ ไม่โทรมเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับด้านซ้ายก็เป็นโต๊ะ ไว้สำหรับนั่งทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็มีโคมไฟ มี outlet ให้นะครับ ก็สามารถ ชาร์จมือถือหรือว่าทำงานได้นะครับ ก็มีโทรศัพท์นะครับ มีถังขยะให้ ต่อมาตรงนี้ผมชอบสุดนะครับ ก็จะเป็นทีวีเครื่องใหญ่นะครับ มีเครื่องสำหรับทำกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูว่า ในตู้เย็นมีอะไรบ้างนะครับเปิดตู้เย็นกันมาก่อน นี่ตู้เย็นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตู้เย็นที่ใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมีเตาไมโครเวฟให้นะครับผมชอบตรงนี้มากเลย ไว้สำหรับอุ่นอาหารได้นะครับ นี่ก็เป็นลิ้นชัก3ลิ้นชักนะครับ นี่ก็เป็นห้อง ของเรานะครับที่จองมาในวันนี้นะครับ ก็ผมจองไว้ 4 วัน 3 คืน รวมภาษีต่างๆนะครับประมาณ 160 เหรียญนะครับ ก็ถือว่า จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ ห้องค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ประมาณ 30 square feet นะครับ ก็นี่ก็เป็นห้องตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ห้องที่ผมอยู่ถือว่าได้ห้องที่กว้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นห้องอื่นก็ จะเป็นลักษณะที่ไม่กว้างมาก 525 523 เป็นห้องขนาดเล็กนะครับ แต่ว่า 507 ที่เราอยู่เนี่ยเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับ กับห้อง 501 กับห้อง 502 เป็นห้องริมนะครับ ก็ ขนาดใหญ่ถือว่าโชคดีมากเราได้ห้องที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ในราคาที่แค่ 50 เหรียญต่อคืนนะครับ ครับ ก็ยังไงวันนี้ก็มารีวิวนะครับโรงแรมในอเมริกาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ArmyReview ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่เสมอนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ